สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวย ลาววันจันทร์นะครับ ประจำงวดวันที่ 15 เดือน 1 67 นะครับ สูตรนี้ เก็บสถิติทั้งหมด 19 งวดล่าสุดนะครับ ผิด 8 นะฮะถูก 11 นะครับ ก็ งวดล่าสุดนะฮะ ที่ออก 24 นะฮะ ก็จะมีวิธีคิดง่ายๆนะครับคือ ใช้สูตรคำนวณระยะห่างของตัวเลขนะครับ ก็คือ งวดล่าสุดระยะห่างของตัวเลข ระหว่าง2กับ4นะฮะก็คือ2นะครับ เราก็จะตาม2ต่อไป งวดหน้า เราก็จะเล่นเลขที่มีระยะห่าง ของตัวเลขอยู่ที่2นะครับ เพราะว่าจากสถิติที่ผ่านมานะที่ไฮไลท์ไว้นะครับ ถ้า เป็น ระยะห่าง2นะครับเราก็จะตาม2ต่อไปนะครับตามที่ไฮไลท์ไว้นะครับ แล้วอันนี้ก็จะเปลี่ยน pattern เป็นระยะห่าง4นะครับเราก็จะตาม4ต่อไปนะครับ แล้วก็ คิดลงมานะครับก็อันนี้ระยะห่าง0เราก็ตาม0เราก็จะถูก ถึง2งวดติดนะครับ อันนี้ ตาม4ถูก1งวดติดนะครับแล้วก็ตาม2ถูก3งวด ติดนะครับจาก4งวดล่าสุดนะครับ แล้วก็ตาม2ถูก1งวดติดนะครับ แล้วก็ อันนี้ ตาม0ถูก1งวดซ้อนนะครับแล้วก็ตาม2ถูก2งวดซ้อนครับ แล้วก็ตาม0ถูก1งวด ซ้อนครับ วิธีเล่นนะครับเราไม่จำเป็นต้องเล่น ทุกงวดนะครับ เอาแค่เวลาที่ เลขเปลี่ยน pattern นะครับ สมมติอันนี้ เป็น3นะครับจะผิด1งวด ที่ไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะครับ สมมติอันนี้3เปลี่ยนเป็น4นะครับ เริ่ม pattern ใหม่นะครับเราก็จะเริ่ม เล่น ตาม4นะครับ คืองวดแรกของ pattern ใหม่ที่เป็นเลข4นะครับ อันนี้ค่อนข้างชัวร์นะครับ โอกาสมาค่อนข้างจะอยู่ที่ประมาณ 80-90% นะครับโอกาสมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็อันนี้2เปลี่ยนเป็น0นะครับ เราจะเริ่มเล่น ที่ ตาม0นะครับ ที่ งวดแรกนะครับตาม0งวดแรก งวดต่อไปก็ เล่นตาม0ได้แต่ ควรเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ ส่วน สมมติ งวดนี้นะครับ เริ่มแต่งงวดนี้นะครับ เป็น pattern ใหม่นะครับก็เลข0นะฮะ เราก็จะเริ่มตาม0นะฮะอันนี้ค่อนข้างมา เกือบ 90% นะครับ แล้วพอเปลี่ยนเป็น2นะครับ เราก็จะตามงวดแรกนะฮะ งวดนี้ค่อนข้างมาเกือบ 90% แล้วก็อันนี้ก็จะเริ่ม ลดลงไปนะครับ ก็ตามด้วยความระมัดระวังนะครับ สรุปก็คือ งวดแรกที่เปลี่ยน pattern ใหม่ ควรตามเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอกาสมาประมาณ 90% ใช่ไหม สรุปก็คือ งวดนี้นะครับตาม0งวดนี้ควรเล่นนะครับ แล้วก็ งวดนี้เปลี่ยน pattern ใหม่ งวดถัดไปงวดนี้ควรเล่นมาก แล้วก็ งวดที่3ที่เป็น pattern 2เหมือนเดิม ก็เล่นด้วยความระมัดระวังเพราะว่า งวดต่อไปก็เปลี่ยน pattern ใหม่อีกนะครับ สรุปก็คือ นี่ pattern ใหม่คือเลข0อันนี้ เล่นอย่าง ไม่ต้องรัดกุมมากนะครับ ก็คืองวดแรกควรเล่นนะครับ งวดที่2งวดที่3ควรเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่างเช่น งวด อันนี้สิ่งงวดล่าสุดนะครับ คือเลข2นะครับ งวดแรกนะครับ ก็ โอกาสมาค่อนข้างสูง สมควรที่จะเล่นนะครับ แล้วก็เลขงวดที่2งวดที่3ที่เป็น pattern 2เหมือนเดิม ก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าโอกาสจะเปลี่ยน pattern ใหม่ ก็เป็นไปได้นะครับ สรุปก็คือเราไม่จำเป็นต้อง เล่นสูตรนี้ทุกงวดนะครับ แค่เล่น ตรงงวดที่ เปลี่ยน pattern ใหม่แล้วก็เป็นงวดแรกนะครับของ pattern ใหม่นะครับ หวังว่าทุกคน คงเข้าใจนะครับ ประมาณว่า นี่งวดนี้เป็นเลข2แล้วงวดต่อไป โอกาสมาค่อนข้างสูงนะครับ มีบ้านขายบ้านไปเลยนะครับมีรถขายรถ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ไม่ได้แนะนำให้ทำเช่นนี้นะครับ ก็คือประมาณว่า มันมีโอกาสมาค่อนข้างสูงครับ เราก็คือ ทุ่มได้นะครับแต่ งวดที่3งวดที่2ก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับอันนี้ สำหรับ อะไรนะเพื่อนบ้าน ที่อยู่ประเทศลาวเท่านั้นนะครับคลิปนี้ ลืมบอกไปมีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแต่ งวดล่าสุดที่เป็น pattern 2นะครับ เราก็จัดชุดได้ 1 3 2 4 3 5 4 6 5 7 6 8 7 9 8 0 9 1 0 2 นะครับ แล้วก็เลขกลับคือเลข 3 1 4 2 5 3 6 4 7 5 8 6 9 7 0 8 1 9 2 0 20 หาง วันที่ 15 เดือน 1 โอเคครับผม คลิปนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะเราไม่ได้อยู่ประเทศลาวนะครับ ส่วนใครก็ตามที่อยู่ประเทศลาว ที่ได้มาดูคลิปนี้ก็ โปรดเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบ ดูแล้วอาจไม่ได้อะไรเลยนะครับ คลิปนี้มีไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ